สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับ Final Fantasy 15 Day อะไรอะ <laughs> Day 7 นะฮะ โอเค ก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ
出発できるか。
ก็คือ
あ、オッケー。行こうぜ。
รถโดนขโมยนะครับ แล้วก็เราต้องไปเอารถคืนที่ฐานจักรวรรดินะครับ ตอนนี้เราก็ต้องตั้งแคมป์เพื่อคิดแผนก่อนนะฮะ ตอนนี้เราก็มี AFK อยู่10,000นะครับ แต่เราก็ไม่เสียดายนะครับ กดไปเลย แคมป์อย่างรวดเร็ว
雨で野宿とか最悪。
文句言ってねえでさっさと準備手伝えっての。
แคมป์ตอนฝนตกนี่มันแย่จริง เลิกบ่นแล้วทำงานเถอะนะ
Ignis、何か策は？
Ignis มีแผนออกมา
策というほどではないが、
ก็นะ
この人数で正面からは攻められない。
ถ้าเจอกันตรงหน้าไม่น่ารอด
潜入するなら深夜だ。
แต่ถ้าเรา
敵に気づかれるまでの時間が少しは稼げる。
ไปตอนกลางคืนแล้ว แอบลอบเข้าไป
それまでは？
できる限り
แล้วไงต่อ
基地の情報を洗おう。
แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับแผนที่ของฐานมัน
レガリアの場所にも見当をつけておきたい。入手した情報を分析し、潜入方法と位置を確定する。
แล้วก็ ลองวิเคราะห์ดูว่าเลกาเลียอยู่ที่ไหนนะครับ
そこら辺は頼んだ。
いよいよレガリア奪還作戦だね。
ฟังดูดีนี่หว่า จะได้เอาเลกาเลียกลับมาสักที ครับ แน่นอนไปกินเลย Begin the operation ก็แบบคล้ายๆว่าถูกยั่วเหรอ Undone
目標はレガリアの奪還。
เราต้องเข้าไปเอา
騒ぎを大きくしたくない。
รถที่ถูกขโมยไปกับเพื่อนครับ
少しずつ確実に仕留めて進もう。
สิ่งสุดท้ายเราอยากทำคือเข้าโจมตีมันกับมันตรงๆ
で、夜明け前に撤退だな。
ああ、
เพราะฉะนั้นเราต้องหลบการถูกตรวจพบ
作戦途中でも諦める。敵が体勢を整える前に引く。
ต่อให้มันจะไม่เสร็จภารกิจก็ตาม ยังไงก็ต้องเลี่ยงการโจมตีนะครับ ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า <laughs> บวก ไม่งั้นเละ Infiltrate the base นะครับ รอบเข้าฐาน อ้าว มีทหารมาวะ
合図を出したら一斉に行くぞ。
ก็จะมา
それまで待機だ。
พร้อมกันบนใส่บนพร้อมกันตอนฉันให้สัญญาณ
3、
แล้วจัดเลย 3 2
2、1。
1ขณะที่รอบเข้าฐานจักรวรรดิ Noctis สามารถจัดการศัตรูทันทีด้วยการวาร์ปคิวจากข้างหลังนะครับ ก็อย่าลืมใช้วาร์ปคิวให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ เอาดิ
やれ。
วาร์ปคิว ตายไหมนะ เรียบร้อย นี่มึงไม่เห็นกันเลยเหรอ
よっしゃ、
โอ้ easy จริง
作戦成功。
เนี่ยแหละนะวิธี
やるねノクト、さすが。
สมเลยเนาะ ครับ
いや。
อุ้ยโหตกใจหมดกระเดียว <laughs> ไปวิ่งอ้อมมาจากทางนั้นก็นึกว่าศัตรูไหมล่ะ
おい、
なんだよ。
เฮ้ย
サーチライトだ。
แสงค้นหา
やり過ごせたか。慎重に進め。
了解。
เดินอย่างระวังด้วยล่ะ ถ้าเราโดนแสงเห็นน่าจะนั่นแหละครับ GG ได้เลย
おい。
เฮ้ย โอ้โห เมทัลเกียร์ มาแล้ว <laughs> แล้วมันไม่เห็นเหรอเนี่ย What
隠れてろ。
หลบไว้ เพราะเราอยู่หลัง cover ใช่ไหมเราจะไม่เห็น โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย
言ったな。
魔導アーマーだ。
ไปครับ
できれば相手したく。
พวกกองทัพมาจิเทค ไม่อยากไปยุ่งกับพวกมันเลย
まずはレガリアだ。闇に紛れて進め。
เราอยู่ในเงามืดอย่างเงี้ยแหละดีแล้ว
ああ。
โอเค หาอะไรกระเรียนะครับ ต้องมีของเก็บไหมเนี่ย หวังว่าจะไม่มีนะ ไม่อยากวิ่งเล่นในนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะพังซะก่อน เดี๋ยวแผนพัง
背後から狙え。一撃で仕留めるぞ。
จ้องจุดบอดไว้ one hit one kill โอ้โห นี่มัน one shot one kill หรือเปล่า one shot one kill warp kill warp kill แล้วอีกตัว warp kill <laughs> โคตรเนียน
よくやった。この調子でいこう。
เรียมฮีแป๊บรึบโอเค ไปทางไหนต่อ เพ่ อีกนิดไปไหนแล้ววะ ทางนี้เหรอ วิ่งข้ามมาเลยอย่างเงี้ยนะ เอางั้นนะพี่ เอาได้ที่ไหนแล้วปะโถ โอ้ย Ignis ไปไหนต่อ คิดเร็ว ทางนี้เปล่า ใช่ไหมล่ะ เปล่าวะ โอ้โห แล้วเราจะเดินเข้าไปตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ดีอ่ะ Ignis เฮ้ย โอ้โห จะได้ยังไงวะน่ะ มันกำแพงเลเซอร์ขนาดนี้ เข้าได้เหรอวะ เอ้า เราพลอยวามาอยู่นี่ซะงั้น ไปทางนี้หรือเปล่า นั่นไง มีกุญแจอะไรอะ โอ้ นี่มันหุ่นเมทัลเกียร์วางเปล่า นี่ไงแล้ว open <coughs> เกือบแล้ว ถ้าวิ่งเข้าทางนู้นโห <laughs> เรียบร้อย
あれが基地の。
動力源。
魔導エネルギーの装置なのは確かか。
เนี่ยเหรอที่ สิ่งที่ให้พลังงานเนี่ย
付近の魔導兵が強力なのはあれの影響かもしれない。
เป็น Magitek Generator
ぶっ壊すか。
ไม่แปลกเลยที่ไอ้พวก Magitek แถวนี้มันจะ
こそこそしなくて済むぞ。
いや、まずはレガリアを探すのが先だ。
แข็งแกร่งเป็นพิเศษ จะพังมาดูไหม
気づかれるぞ。
มันอันตรายเกินไป
音を立てるな。
ไม่ปลอดภัยด้วย
了解。
วาร์ปคิว6เลยวะ โอ้โห โอ้โห มันไม่เห็นแล้วเนี่ย ไม่ได้อ่ะ
俺向きの展開だな。
ชิบหาย โอ้โห all nearby enemy must be eliminate โคตรงานหยาบ ยังไงเด เราวาร์ปตายเอาแล้วกัน อ๋อแต่มันเวล16เองนี่หว่า easy
無事に済んだ。
มาเรียบร้อย easy game โอเคครับ ไปต่อ คงไม่ต้องมาสำรวจข้างบนนะขี้เกียจ น่าจะต้องเดินอ้อมเปล่า ทางนี้นั่นไงแล้ว รู้ดี รู้ดี ปิดแป๊บ โอเค เฮ้ย มีของ อยู่ฝั่งนู้น ไปเก็บไงวะ โอ้โห เห็นของไม่ได้อะอยากเก็บ โอ้ ช่างมันแล้วกัน ขี้เกียจเก็บแหละ ถ้ามีทางไปเดี๋ยวค่อยไปเก็บแล้วกัน นั่นไงเลกาเลีย ทำไมมันเจอง่ายจังวะ
こんなとこにいたのか。
นั่นไง
よかったね、見つかって。
โชคดีนะที่หาเจอ
ああ、特に目立った損傷もなさそうだ。
คงแย่มากเลยมันสปอน โอ้โห GG แล้ว ที่เรา
作戦の変更だ。
เจออะไรเขาเนี่ยเปลี่ยนแผน
ここからレガリアを運び出す必要がある。
งานใหม่คือเคลียร์เส้นทางให้เลกาเลีย <laughs> มึงเปลี่ยนเร็วจังนะ โอ้โหระเบิด ไอชิปไก่ Gladiolus ตายเลยครับท่าน เลือด 2,000 แม่งหายไปในพริบตา
形勢不利か。
ตีรัวๆ เอาพังเร็วจังวะ
一気に片付けるぞ。
早く終わらそう。
หลบเร็ว เดี๋ยวมันระเบิดนะเว้ย ระเบิดปะวะ นั่นไงแล้ว เฮ้ยแล้วทำไมเพื่อนมันไม่โดน damage วะเราโดนอะ
終わっていないぞ。
บายไฟเอียมวะ
無駄口叩いてねえで戦え。
บวงมัน อ่ะ
魔導タンクを狙え。
เฮ้ยป้อมเหรอ
エネルギー暴発に敵を巻き込め。
พังอีกถังน้ำมันนั่นสิไหนวะ แวร์ ใช้อาวุธของจักรวรรดิ เพื่อบึ้ม ถังพลังงานนะครับ คือทำ damage ให้กับพวก สัตว์พวก หุ่นได้แรงขึ้นนะครับ sniper เหรอ วันดี โอ้หลอดอาร์มิเกอร์มาวะ คงไม่ต้องใช้มั้งเนี่ย มันไปไหนแล้ววะ เออ มันคงไม่ต้องระเบิดก็ได้นะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยจะใช้ไปทำไมวะ ในเมื่อ หวัดดี โย่เออ easy ว่ะ ว้าไปว้ามาโคตรเท่ เอาดาบใหญ่ไปเลยเฮ้ย
魔導装置及び周辺兵器を破壊しよう。
เดี๋ยวเราไปจัดการ
ノクト、
generator แล้วก็พวกศัตรูใน area ให้หมดเลยแล้วกัน
魔導装置を積極的に攻めろ。敵を弱体化できる可能性がある。隠れる必要は
น็อก พยายามมุ่ง
もう見つかってる。
พัง generator ก่อนนะ
好きにやれ。
了解。
พวกมันรู้ไปหมดแล้วว่าเรามาไม่ต้องสนใจละ เอางั้นแหละ ปิดกัน ปึ๊บ นั่นนะเจออีกแน่นอน
攻撃対象は施設全体だ。敵を混乱させ、
เรียบร้อย
基地としての機能を低下させるんだ。
ไม่มี warp kill แล้วใช่ไหมเนี่ย warp kill มันได้แค่ตอนนี้ป่าวะ
敵の後ろを狙え。
分かってる。
มาเด้อ
もう一押しだ。一気に攻めろ。
พังแล้วเหรอ พังง่ายจุง
さっさと先に行こうぜ。
อะไรกัน
ああ。
หมดแล้วล่ะ โอ้โหอะไรวะแค่นิดเดียว ต่อเลยจ้า ขอเรียมพีป่ะ ปั๊ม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  จำไม่ได้แล้วเนี่ยว่าของเราไว้อยู่ตรงไหน ไอเทมชิ้นนั้น <laughs> ปล่อยมันแล้วกัน โอ้โหเจอหุ่นบอส ใช่ไหม อย่างไร
魔導アーマーだけじゃねえってか。ここまでとはな。
เว้ยโอ้โหมันยังตาม ชิปไก่โอ้โหมีไอ้นี่พังด้วย My goodness โอ้ย เหยียบกันแบบไม่ให้ไอ้นี่เลยนะ ขอแป๊บ
気ぃつけろよ。
เวลานอกนะ อ๋อไฟอยู่แล้ว เฮ้ยมันแพ้อะไรมันแพ้น้ำแข็งไม่ใช่เหรอ ถ้าจำไม่ผิดนะ บิซาร่า เดี๋ยวรอ เก็บตรงนี้ก่อน แพรรี่ เดี๋ยวต้องมีกดเคาน์เตอร์โอ้โหกดไม่ทันอีกแล้ว โอ้ย นี่อย่างเงี้ยโดนประจำเลยวะ ลาวิสเฟีย เฮ้ยทำไมใช้ไม่ได้วะ กาวิสเฟีย มึงยิงติดอะไร แล้วมันโดนเหรอนะ ยังได้เว้ย เอา อยู่ดีๆก็ summon ได้ จังหวะนี้
しっかりしろ。
ทั้งสอง summon ดี เรียบร้อย summon วะ ลามูครับ จำได้เลย ได้มาอุ๊บใช้เลยจัดเป็นโบะ โดนแน่ จังหวะนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย ฐานนั่นกลายเป็นซากเลยครับท่าน นี่เหรอพลังของเทพเจ้าทั้งหกโอ้นั่นมันโคตร
何これ。
敵は活動を停止したようだな。
สุดยอด แล้วมันก็ได้ผลด้วย ที่นี่มันเละเลยอ่ะ
レガリアのところに戻ろうぜ。
เป็นซากไปเลย ไปเอาเลกาเลียกันเถอะ <laughs> Rest in pieces ปกติมันต้อง rest in peace ที่แปลว่าแบบหลับให้สงบ
楽勝だったね。
อันนี้มันหลับเป็นชิ้น
結果的にはな。
しかし帝国軍にとっても大きな打撃のはずだ。後でコル将軍にも報告しておこう。
ๆตรงนี้มันก็ง่ายนะ
ねえ、
ท่านจอมพลได้ยินคงปลื้มใจเลย
帝国基地を攻める時の作戦さ、オペレーション B2B にしない？
B2B Bus a base
Battle to Break。何か でそう言ってたの見たんだ。作戦に名前あるとさ、
Battle to break พังฐานนะครับ
グッとくるじゃん。
เฮ้ยเมื่อกี้กดอะไรอ่ะ
グッと？
อ๋อนี่ไง
意味は大丈夫なのか？
それよりバトルトゥビクトリーはどうだ？
นั่นได้เก็บของ
まあそこは何でもいいよ。
เอาเราไปไงต่อวะ
呼ぶときは B2B ね。
雰囲気で言いたいだけか。
B2B มันคุยอะไรกันวะเนี่ย ไม่อ่าน วาร์ปเอา วาร์ปแล้วก็มาวิ่งอ้อมทำเพื่อใคร โคตร เอ้า ไปไงวะ What the hell Return to Regalia ครับ ต้องแปลว่าต้องวิ่งออกไปทางนู้นแล้วค่อยไอ้นี่ โอเค มันไม่ทำทางไอ้นี่กันวะ เอ้า What the fuck เราวาร์ปไปได้ไหมอะ ไม่ได้ โธ่ ทีเงี้ยวาร์ปไม่ได้ วิ่งอ้อม มันบังคับอ้อมนี่หว่า โธ่ เสียจุย 300 ฟีตครับ กลับไปที่เลกาเลีย ได้รถคืนสักที คัตซีนเหรอ ใช่
あれ。
เฮ้ยนั่น โอ้ เรวัต
久しぶりだ、
ไม่ได้เจอกันนานนะ
ノクティス。
Noctis เรวัส
雷神の啓示を受けたか。
ได้ขโมยพรของเทพเจ้าสายฟ้าสินะ
それが
แล้ว
何を意味するかもわからずに。
ยังไม่รู้ผลตอบยังไม่รู้ผลกระทบที่จะตามมาอีกเหรอ
おい、
เฮ้ย ระวัง
動くなよ。
อยู่นิ่งๆ
お前も。
なんか
พวกนายทุกคน
やばい。
ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
誰もかなわなかったというのに、選ばれし王る男がこうも無力で愚かだとは。
มองความยิ่งใหญ่ของเขา
じゃああんたは何やってんだよ。
ทุกคนก็ โอ้โห
なんで帝国軍でルーナまで狙って。
敵の将軍に何を聞いている。
ไม่ถึงมาล่ารู้นะ ฉันไม่ได้เป็นข้ารับใช้จักรวรรดิฉัน
盾のつもりか。
分かってんじゃねえか。
บงการฉันเป็นคนสั่งงาน
脆い盾は踏み台にもならん。
พวกอ่อนแอไม่ควรจะปกป้องอะไรได้ทั้งนั้น ลาดิโอมันจะไหวไหม โอ้ยกระจกแตกเลยรถกู
調子乗って。
อย่ามายุ่งกับรถฉัน
ここで死ぬな。
จะเอาไหมล่ะ
それが世界の運命。
ถ้าคนที่ถูกเลือกตายไป นั่นก็เป็นโชคชะตาแล้วแหละ
そこまでにしとこ
พอแค่นั้นแหละ
う。うん、大丈夫。何が？助けに来たよ。
ช่วยไหมไม่เอา
何を言っている。
แล้วนี่มันอะไรกัน
軍を帰らせるってこと。
てめえ、
มันจะให้เชื่ออย่างนั้นเหรอ
ふざけてんのか。
次に会うのは海の向こ
ตอนครั้งหน้าที่เจอกัน ก็คงเป็นการข้ามทะเลไป
う？うちもあそこの水神様に用事があってさ。ねえ。
ฉันมีงานนิดหน่อยที่ไหนวะ <laughs> อ่านไม่ทัน
それじゃあね、王様。
งั้นก็ไปละ
良い旅を。
เดินทางปลอดภัย ในวัดมันน่าตบ
知り合い
ให้ไฝหลุด
だったの。
พวกนายรู้จักเขาเหรอ
レイブス様。
เรวัสน็อกเฟลเร่
レイブスは
เจ้าชายลำดับที่หนึ่งของเทเนบรายแล้วก็พี่ชายของเจ้าหญิงลูน่าเฟรยา
ルナ・フレーナ様の兄上だ。
มันน่าตบให้ไฝหลุดจริงๆว่าไอ้
帝国軍は昨日、ラスカ地方の街道の封鎖を解除しました。
หลังจากอ้าวชิบหาย
封鎖のために設置された施設についても現在は完全に撤去されています。ルシスの暫定統治機構は封鎖解除による街道の混雑・混乱を避けるため、緊急性のない移動はしばらく控えてほしいと注意を促しています。
ルナ・フレーナ様のお兄さんでしょ？
โอเคเดี๋ยว งั้นแปลว่านั่นเป็นพี่ชายของลูน่าเหรอ
前の将軍は王都襲撃の際に死亡したそうだ。
テネブライの人間が最高位か。
เป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงแหละ
一体なんで将軍に？
แล้วทำไมเขาถึงอยาก
知るか。
戦うとなれば脅威だな。
ああ、レイブス将軍とか。
เรียกว่าต้องการพลัง
ふざけんな。
เดี๋ยวจัดให้เลย <laughs> ต้องติดใจเย็นดิ เอ้ยแล้วเราต้องไปไหนเลสตาลัมไปทางไหนเนี่ย ไปถูกแล้วใช่ป่ะ โอเคครับ ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็มีเลี้ยวซ้าย ที่พูดเมื่อกี้ก็คือ จักรวรรดิได้ปลด ที่กั้นออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทำลายพวกฐานทุกบริเวณในแถบนี้ด้วย แล้วก็ทางการเนี่ย คิดว่าจะมีการเกิดรถติดขึ้นมากบนทางด่วนรอบๆภูมิภาคนะครับ ก็เลยขอให้ประชาชนที่ไม่อยากจะไม่ใช่ไม่อยาก ประชาชนที่แบบ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไหนเนี่ย อย่าเพิ่งเดินทางนะครับ เพราะว่ารถมันจะติด โอเค ประมาณนั้น เราก็ขับรถไป จริงไม่ต้องบัฟก็ได้นะเมื่อกี้ easy อะไร ตอนนี้เราก็ไปหา Iris ที่เลสตาลัมนะครับ ขับรถไปยาวๆนะฮะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้กระจกเราแตกอะ
ノクト、
เฮ้ยผมตก
あのさ、何か写真で撮ってほしいリクエストない？
อ่ะ ถามอีกแล้วให้ถ่ายอะไรไหม ถ่ายเราแล้วกัน มีครับมี
ああ、じゃあ俺。
よーし、任せてよ。ノクト撮るわ。
あ、真に受けんなよ。
นี่ผมตก you take more of Noctis โอเคครับ ถึงแล้วเลสตาลัม ก็จอดนะ โอเค จอดปั๊มน้ำมันนะ เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำมันด้วย เอ้ย อ้าว ทำไมน้ำมันมันเต็มถังแล้ววะ
一息つこう。
น้ำมันเต็มถังเพราะจักรวรรดิเติมให้วะเนี่ย
あ。
ไป ไปหา Iris นะครับ
兄さん。
どうした？
พี่เกิดอะไรขึ้น
ごめんなさい。
ขอโทษนะที่ทำให้ผิดหวัง
まだカイムには行ってなくて。
ฉันไปที่คามไม่ได้
帝国軍が
พวกจักรวรรดิ
ここに来たの。
มันมาที่นี่ตอนที่พวกพี่หาย พวกพี่ไม่อยู่
ノクトのことは誰も何も言わなかったのに。
ไม่มีใครพูดเกี่ยวกับน็อกเลยก็จริง แต่ว่า พวกเขาโผล่มาแล้วก็
ジャレットが切られたの。
จาเลต
突然。
น่าสงสาร คิราเรตะ แปลว่าถูกฆ่าหรือเปล่าวะเนี่ย นี่หมายความว่าไง
それでジャレ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับจาเลต พวกเราทำอะไรไม่ได้จริงๆ โดนเอาตัวไปเหรอ หรือว่าโดนฆ่าเลยเหรอ Are you serious?
ごめんな。
โทษนะ
助けてやれなくて。
ที่ไม่ได้ช่วย
何もできなかったんです。
ฉันทำอะไรไม่ได้เลย
もうちょっと待っててくれ。
เราจะไม่ให้พวกจักรวรรดิหนีรอดไปอีก
俺が帝国をやっつけるから。
มันจะต้องได้รับ
約束する。
กรรมอย่างสาสมสัญญา
俺も王子を支援します。
ผมเชื่อในเจ้าชายครับ ตายแน่เลยถ้าอย่างเงี้ย
私、タルコットと一緒にカイムに行くよ。
เดี๋ยวฉันพาเทาคอตไปที่คามด้วยแล้วกัน
だって
เพราะว่า
何かしてないと。
เราอยู่ที่นี่แล้วไม่ทำอะไรเลย มันก็คงไม่ได้
わかった。
เข้าใจแล้ว แม่ง Dark Cloud จริงๆ จบเลย F เท่าไหร่วะ <laughs> ลืม F5 Dark Cloud โอ้โห รูปนี้ Ignis มันหล่อเว้ย โอ้โห นี่ตอนวาร์ป <laughs> เหลือแต่ร่างเงา สุดยอดเลย หืมทำไมหน้ามันน่ากลัวจังวะมาจิเทค อย่างกับผี เท่ว่ะโอ้โห เรวัส เอาเรื่อง อือหือ ฝันร้ายเหรอ นั่น โอเมนนี่หว่า มีดของนิกซ์นะเนี่ย พลังหาย ต้องไปเอาอาวุธจักรวรรดิมาใช้ ก็มีหมาวิ่ง หมาตัวขาว จะช่วยเขาไปผ่านหลุมตกหลุมพราง โคตรเงิบ Chapter 6 นะครับ ทางไปข้างหน้า A Way Forward Beneath the Cape Calm light in the south of Klein lies an underground harbor. โอ้ใต้แสงของคามนะครับ ทางใต้ของคลายเนี่ยมีท่าเรือใต้ดินอยู่นะครับ It has long served the Lucian Royalty มันถูกทำหน้าที่เป็นไม่ใช่สิ มันรับใช้ราชวงศ์ลูเชียนมาเนิ่นนานนะครับ แม้แต่ตอนนี้ อ๋อ ก็เรือที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกใช้โดย King Regis หรือถูกเป็นเจ้าของ เป็นของ King Regis ครับ ก็ยังจอดอยู่ที่นั่น แล้วน็อกก็ต้องไปขึ้นเรือนะครับ หลายวันต่อมา 2-3 วัน
さすがにあいつを一人では行かせられねえからな。
คงให้เธอไปคนเดียวไม่ได้ หลังจากที่ทุกอย่างเป็นอย่างเงี้ย
車内は窮屈かもしれねえが許せよ。
เดี๋ยวในรถมันคงเบียดหน่อย แต่ก็เอาเหอะ
出発するか。
そういや、シドとシドニーが船の修理でカエンに来てるそう
ไปกันไหม ฉันไม่ได้อยากให้ซิดกับซินดี้รอนะ แต่ว่า
それはありがたいな。
เขากำลังช่วยพวกเราสุดความสามารถ
だ。ああ、ジャレットの手配だってよ。
จาเลตเป็นคนหนึ่งที่เราควรจะขอบคุณ
そっか。さすがだね。
เขาสมแล้วนะ เป็นคนรับใช้ของตระกูลเราเหมือนกันนะครับ จาเลต คือแม่งเหมือนทำเพื่อแบบสร้างความแค้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ย มันน่าตบ เฮ้ย ฆ่าแม่งให้หมดเลย หัวร้อน Meet up with Iris คือผมกำลังคิดอยู่ว่า ตอนนี้เรา จะแวะไปทำ อย่างอื่นก่อนดีไหมที่ไม่ใช่ quest หลัก นะฮะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่เรียกได้ว่า ค่อนข้าง <laughs> คิดหนักเลยนะครับ